สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ตช่วงสุดท้ายของ168ชั่วโมงในสัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวของสิลปินเกาหลีท่านหนึ่งคือปาร์คยูชอนซึ่งตอนนี้มาอยู่ที่เมืองไทยและกำลังจะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับของพวกเขาวันนี้เราเอ็กซ์คลูซีฟให้กับคุณผชมพร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์กับ s ตา r Network คืนนี้ครับ <için the internet> สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฝ้ายในช่วง Star Network นะคะแน่นอนว่าช่วงนี้ฝ้ายก็จะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของดารานักร้องศิลปินในโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงปลายปีแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องงามยามดีหลายต่อหลายวันคู่รักดาราหลายคู่ก็ควงคู่กันเดินเข้าสู่ประตูวิวากันเรียบร้อยแล้วล่ะคะ่ะเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะคะต้องบอกว่าเพิ่งจะจัดงานแต่งงานกันไปหมาดๆเลยสําหรับคู่รักนักร้องนะคะอย่างพี่ปัอบคอเาโต้แล้วก็สาวเตยสัวพิษนั่นเองจนล่าสุดนี้เนี่ยได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ การแจกการ์ดนะบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮากันมากเพราะว่าการ์ดของทั้งคู่เนี่ยถ้าใช้มือถือถ่ายไปผ่านแอปพลิเคชันจะเห็นภาพที่เขาถ่ายพีเวดดิ้งกันนะคะมีความน่ารักหวานแล้วก็มีความเป็นมินิมอลที่สําคัญมีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีไฟเชื่อว่าใครที่กําลังจะแต่งงานหลายคู่เนี่ยยึดคู่นี้เนี่ยเป็นภาพเรฟเฟรนท์ในการถ่ายพีเวดดิ้งแน่นอนภายในงานเนี่ยอบ,บุ่นไปด้วยความรักมีภาพของทั้งคู่เนี่ยคะ่ะที่เขาไปเที่ยวกันก็ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวเป็นวอลเปเปอร์แบบ ั้งงานคือใหญ่โตมากแล้วก็น่ารักมากๆฟาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะมาต่อกันที่1คู่นะคะอย่างพี่เป้นะคะ MVL แล้วก็สาวกอนที่คู่นี้เนี่ยก็หวานแหววไม่แพ้กันก็เดินเข้าสู่ประตูวิวาไปเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าคู่นี้นะคะในตอนที่เขาขอแต่งงานเนี่ยพี่เป้เนี่ยไปคุกเข่าขอแต่งงานถึงที่ลอนดอนประเทศอังกฤษกันเลยคือตอนนั้นว่าหวานแล้วใช่ไหมภาพบรรยากาศในงานในงานแต่งที่ผ่านมาเนี่ยก็หวานแหววไม่แพ้กันแล้วก็ต้องบอกว่าน้องกอนในงานแต่งเนี่ยคือแบบ ความสวยสง,ง่า <Wow. S 1> แล้วก็แบบราศีเจ้าสาวแบบจับมากๆสวยจริงๆนะคะก็แมหวานแววทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยเทีเดียวค่ะ มาที่คู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะคู่นี้เขาก็กําลังจะมีข่าวดีหรือว่าเข้าสู่ประตูวิวากันเร็วนี้อย่างพี่ตูนบริตี้แสลมแล้วก็พี่ก้อยนั่นเองค่ะคู่นี้หลายต่หลายคนติดตามแล้วก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่เป็นยังไงไลฟ์สไตล์ทั้งคู่ในการชอบวิ่งในการชอบออกกําลังกายคือเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็เดินสายในการแจกการ์ดกันอยู่แล้วก็หลายต่หลายคนบอกว่าอุ้ยการ์ดของคู่นี้คือน่า,ารักมากเขามีความทําเป็นแบบเป็นแผ่นซีดีโอ้โหคือสะท้อนแบบ เรื่องราวความรักที่แบบผ่านเสียงเพลงของพี่ตูนที่มีกับแฟนแฟน,นะคะแต่ว่าบรรยากาศในงานจะมีความคึกคักจะมีความแบบสีสันแค่ไหนก็รอติดตามในบรรยากาศของงานแต่งของพี่ตูนพี่ก้อยกันด้วยซึ่งฟ้าก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะมาถึงคู่นี้กันบ้างค่ะถึงแม้ว่าจะแต่งงานกันไปสักพักหนึ่งแล้วจนมีลูกสาวอย่างน้องรีสานะคะนั่นก็คือพี่ตู่พบทอแล้วก็พี่นุษย์นั่นเองคือเรื่องราวความหวานของทั้งคู่เนี่ยเห็นมาตลอดแต่ล่าสุดเป็นที่ฮือฮามากว่าเดียวนะ พี่ตู่ขอพี่นุชแต่งงานอีกรอบหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้มอบแหบน oh. แทนใจให้กับพี่นุชนั่นเองไม่ใช่แต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยพี่ตู่ได้มอบให้เพื่อเป็นของข,องขวัญต้อนรับสมาชิกใหม่เพราะว่าตอนนี้พี่นุชก,กําลังมีลูกน้อยอีกหนึ่งคนนั่นเองนะคะแต่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวเดี๋ยวไปตามลุ้นกันสาวๆที่เห็นกันแบบนี้เราเชื่อเหมือนกันแล้วก็คิดเหมือน้าใช่ไหมคะว่าไม่อยากให้พี่ตู่มีคนเดียวในโลกอยากจะมีผู้ชายแบบนี้เยอะๆนั่นเองคะ่ะมาปิดคู่สุดท้ายค่ะคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งจะคุกเข นุม่มนดเกสโนว่านะคะกับสาวเน้นั่นเองความรักของทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลา5ปีแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดได้มีความเซอร์ไพรส์ค่ะแฟนหนุ่มเนี่ยก็ได้คุกเข่าขอแต่งงานาซึ่งบรรยากาศทุกอย่างมีความเป็นสีชมพูคือเข้ากับสีผมทั้งคู่เลยนะเพราะว่าสาวเน้เนี่ยคือเขาชอบสีชมพูแบบนี้มานานแล้ว หนุ่มนกก็เลยจัดให้ค่ะก็แบบ <Wow. S 1> ได้พาเพื่อนๆมานะคะร่วมกันในการเซอร์ไพรส์แล้วก็คุกเข่าขอแต่งงานนั่นเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งคู่รักกันด้วยนะคะ ว8ชั่วโมงนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไยมีนัดสัมภาษณ์สุดพิเศษเลยนะคะเป็นศิลปินเกาหลีที่ตอนนี้เนี่ยเดินทางมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็เขามาพร้อมกับโปรเจกต์พิเศษที่เอาใจแฟนๆคนไทยโดยเฉพาะเลยล่ะคะ่ะต้องขอต้อนรับเลยนะคะคุณพักยูชอนสวัสดีค่ะ,คะ,คะโอ้โห สำเนียงแรกที่ทักทายก็ชัดเจนมากๆแต่ว่าให้ชัดไปกว่านั้นคุณผู้ชมคะ่ะขออนุญาตให้คุณพักยูชอนนะคะแนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆรายการ168รชรรั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะแฟนๆรายการ168ชออั่วโมงพรมบากิจังค่ะเกรดโอโ้ชัดมากคือต้องบอกว่าเราคนไทยนี่คือบางคนยังพูดไม่ชัดเท่าคุณพักยูชอนเลยนะแต่ว่ามาวันนี้พิเศษมากกว่านั้นต้องบอกว่าเขาได้แบบ เตร 프로젝트 특 자마 떠คนไทย이편날 와자 미야리 겠칸카 앨범이 이제 인제... 목요일날 19 일날 발매가 되고 그리고 이제 인제... 이번 어, 달 말이죠 어, 콘서트가 준비가 되어 있는데 어 굉장히 오랜만에 발매하는 앨범이기도 하고 또그 앨범으로 오랜만에 하는 공연이 어서좀 <놀람> <놀람> 도많이이긴장되고설레기데재แน่นอนว่านอกเหนือจากแบบจะมีโปรเจกต์พิเศษในไทยหรือว่ามาทำงานในไทยในช่วงเวลาที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเวลาว่างๆคุณยูชอนเขามีกิจกรรมอะไรทำเป็นพิเศษบ้างคะเทนนิสด맛있는것도먹으러가고อาหารที่

어, 좀 저한테는 참 좋은 기회가 생긴 것 같아요. 그동안 좀 태국을 많이 왔다 갔다 했는데도 불구하고 길게 활동을 한 적이 없었거든요. 근데 좋은 인연도 생기고 좋은 기회가 생겨서 어... 그동안 받았던 사랑을 좀 보답할 수 있는 계기가 생겨서 너무 행복합니다. ไฟเชื่อว่าแฟนๆฟังแบบนี้นี่คือยิ้มปริ่มแน่นอนกับคําตอบนี้ถูกใจนะคะแต่เราบอกว่าเร็วๆนี้ในช่วงปลายเดือนหรือว่า28พฤศจิกายนนี้นะคะคุณยูชอนก็จะมีมินิคอนเสิร์ตท,ที่จะเกิดขึ้นแอบขอเล่าให้ฟังได้ไหมว่าในวันนั้นเนี่ยแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง 그렇죠. 어, 우선 앨범의 수록곡도 부르는 건 당연하고 그리고 그 외에 여러 가지 영상들도 많이 촬영을 했고 서프라이즈 코너들도 많이 있으니까 좀 많이 찾아와 주시고 많이 즐겨주셨으면 감사하겠습니다. 오늘 너무 고맙습니다. 고맙습니다. ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามชมรายการของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณผู้สับสันธ์รายการของเราด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคืนนี้ผู้ชมจะนอนหลับฝันดีและมีความสุขในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็มีพลังในการทำงานเริ่มต้นวันจันทร์อย่างสดใสและสดใสเป็นตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตตีสวัสด์ครับสวัสดีครับ